สวัสดีค่ะ
อ้าวถ่ายแล้วเหรอ
อ๋อหมายถึงว่าถ่ายคลิป
อะไรวะ เออถ่ายคลิปกูว่าเตรียมโพสเนี่ย
ต้อนรับเข้าสู่รายการ
การโหย
แต่อะไรวะ
แต่หิว
อ๋อแต่หิว
เอาใหม่3 2 1
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กูบอกให้การโหย
เอาเหรอ
เอาใหม่3 2 1
การโหย
แต่หิว
เย
เราจะไป้ไหนกันคะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปทางวังหลัง
วังหลัง ใช่
นี่ตอนนี้นะเรากำลังจะนี่ข้ามเรือ
เออ
ต่างๆ
งงว่ะ
อยู่ดีๆก็ถ่าย
อยู่ดีก็ควักขึ้นมาถ่าย
พอคิดปุ๊บก็ถ่ายเลย
นี่คือ EP 0 EP แรกที่เราจะลองซ้อมกันก่อน
ได้
โอเคเดี๋ยวเรารอเรือจ้ะเดี๋ยวโทรศัพท์ระเบิด หลังเรือเลยเว้ยเมืองอีหญิง
ร้อน
นี่เรากำลังจะข้ามไปไหนคะ
ข้ามไปวังหลังค่ะวังนี
วั
้
งนี้ยังไม่ไป
ไม่ไป ไปวังหลัง
วังหลัง อีหรอก
มุกเฮียอะไรเนี่ยงง
หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะคะ
ทำเป็นแยกนั่งคนเดียว
เดจลิต
เอองงนะมันอยู่ด้วยกันสามคนแต่เนี่ยเป็นนั่งคนเดียว
ทราบ
อะไรอะไรทำอะไร เอา
ว่าถ่ายกันเองแหละ
ร้านอร่อยย่านวังหลัง
มันอัปเดตปีไหนก่อน
63
มี
เขาเสิร์ฟไว้นี่ฮันนี่โทส
เนี่ย search แล้วเนี่ยฮันนี่โทส
ไปเดินถามเขาไหมถ้ามันเป็นร้านดังจริงๆคนอื่นก็ต้องรู้จัก
เออ มันไม่ได้เป็น
ถาม
นี่
แบบเนี้ยมันไม่ใช่แบบนี้แม่
โอเคนั่นเนี่ย อ๋อเจอแล้วร้านนี้อยู่ตรงไหนบนโลกใบนี้
ไม่รู้
หาเดี๋ยว search หาใน Google Map
หาก่อนเออชื่อเจปัง
โอเค
หาใน Google Map เลยไปหรือปะ
หลง
ไหนอะ
ไม่คือข้างๆคือเขาถือไง
อ๋อ
เราต้องหาให้เจอโดยการถามของเขา
ถามเขาไหม ถามเขา
ดิ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ เอาลงก่อนเดี๋ยวเขาบอก
ประเด็นก็คือว่าเดินไปเดินมาแต่ก็คือไม่รู้ว่าร้านไหนแต่มันไม่ได้ชื่อเจปังอะดิมันชื่อแพนด้าฮังกี้
อ๋อ นี่เหรอ
อ๋ออันนี้คือเจปัง
ฮัลโหลนี่ค่ะ
โอ้ย
นี่นี่นี่มาตรงนี้เร็ว ดูเร็วดูเร็ว
ว้า
เขายังไม่ขึ้นเลย
อ้าวเหรอ
สั่งก่อนไหมล่ะ
อุ้ยนี่ไงน่ากิน
นี่เอานี่ขนมปังชาโคหนึ่งแล้วก็แบบเนยสดหนึ่งไหม
คนละอันไหม ในโสดหนึ่งเออเอา
ไอติมรสอะไร
มันเป็นแบบ
เก๋
ก็ได้ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ค่ะ
คือทำให้มันเป็นไอติมเหรอครับ
ครับผมโค
อ๋อ
อะไรอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
เอาอันนี้ค่ะเอา
โคเขียว
ชาเขียวหนึ่งแล้วก็ขนมปังเนยสดหนึ่งเอาแบบนี้เลย
ก็เนยสด
แม่เอาของเนยสดเอาเป็นนมสดค่ะ
ค่ะ
ใช่
หนูชื่ออะไรคะ
กันค่ะ
กันค่ะ
กรมธรรม์ลุกขภัณฑ์
กันอย่างเดียวค่ะก็กันนอนหนูก็ได้ค่ะ
มึงจะเอาชื่อจริงทำไม
ใช่เอา
ข้างในอ๋อไม่มีแล้ว
คนหรือว่า แป๊บนึงนะคะน้องใกล้เสร็จแล้ว
ได้เลย
นะ
สวยมาก
ชาโคหนึ่ง ปังสดหนึ่งค่ะ
นี่
โอ้ย อ๋อ
แป๊บ
แป๊บนึงนะพี่ มันคิวเยอะเดี๋ยวหนูเอาไปส่งให้นะคะ
ว้าว
จะหยิบไปได้เลยนะ
ได้
ค่ะ
ของโต๊ะสองเพิ่ม ปังสดนมสดกลับบ้านค่ะ
แต้มหยิบ ได้มาแล้วเนื่องจากว่าในร้านไม่มี
ที่นั่ง
ที่นั่ง
ที่นั่งเราเลยจึงต้องมายืนกินกันแบบ
สาวจำปักหมูกันเลย
กินกันอย่างนี้เลยจ้าเพราะฉะนั้น
ใช่แต่ว่าแก้วนี่เขาไม่ให้นะจ๊ะ
ขโมยพูดเล่น
<laughs> แต่เราก็คือเอาไปเลย
เดี๋ยวสาวตี้
สตี้
แบบหนึ่ง
อ่ะสาวตี้จะกินอันไหนเดี๋ยวจะถ่ายสาวตี้ด้วยนะ
ตาหลุดมากอ่ะ
จริงเหรอ
มึงมันคือตาหลุดมากมึงลองกินอันนี้
แล้วเขากันซีนกูทำไมเนี่ย
นี่มันคือร้าน แพนด้าแพนด้าอะไรนะ
แผ่น
ไม่เจปัง
เจปัง
เจปังอะไรเนี่ย
เจปัง
ใช้มือได้ปะ
ตาหลุดมากๆ
ใช้มือฉีกก่อนได้ปะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะปังไม่ค่อยถนัด
อุ้ยอร่อยอ่ะ
กัดเลยกัดขนมปังก่อนก็ได้ม
อุ้ยอร่อย
เออั
นมีความแบบเค็ม
อ๋อ
เค็มของขนมปังเค็มเนยอ่ะแต่ว่าหวานเย็นของไอติม
อันนี้ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่ถ่ายตลอด
ไหน เฮ้ยอันนี้เป็น
อันเนี้ยอันนี้เป็นนมสดอะอร่อยมากนัวส่วนอันนี้เป็นชาเขียวกลิ่นชาเขียวชัดมากแล้วขนมปังข้างในข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
อืม ใช่ มันมีความเข้มของชาเขียว
อืม
อืม
ที่ไม่ได้แบบสายที่แบบชอบชาเขียวแบบ
อุ้ย
ติดขมนิดนึงแล้วก็หวานน้อยๆ
สูงนะ
อืม
ดีเพราะว่ามันเข้ากับขนมปัง charcoal มาก
ดี
เออ
เออ
ดีจริงๆได้
ขอกินบ้างดิ
เฮ้ยอยากกินอยากกินเราให้
อืม ตา เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้อัดอ่ะอัด
ตกลงกันหรือได้ของฉัน
<laughs> อ่ะ
ไม่เลยไม่ต้องเอากัน
แล้วก่อนแล้ว
โอเค
อืม
ให้คะแนนนี้
อ่ะอันนี้รสแบบว่าขนมปังเนยนมแล้วก็เป็น
original
เออ
original เป็นนมสด
ใช่
หน้าตามัน
ให้เท่าไหร่พี่แต้มให้เท่าไหร่
ให้9
ฉันว่าฉันก็ให้9นะเพราะว่ามัน
อืม
เข้ากันไปหมดเลยมีความเค็มหอมหวานมันแบบ
การให้10
เลิศ
หนูให้8แล้วกันมันหนูรู้สึกว่า
อ๋อ
หนูเคยกินขนมปังที่อร่อยกว่านี้
อ่าแต่ในราคาประมาณนี้
แต่ว่าถามว่า
เออในราคานี้
รวมๆอะราคาประมาณนี้รสชาติอันเนี้ยโอเคอร่อย
ใช่
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบจริตไม่ค่อยชอบชาเขียวเท่าไหร่
อืม อืม
ก็เลยให้แค่8
อืมแต่ฉันว่านะป้าคุณป้าเจ้าของร้านอะใจดี
อืม ใช
ใช่
รับออ่เดอร์แบบ
ไม่เรื่องของบริการอะให้เลยเต็ม10
เออเพราะว่าแบบว่าต่อให้ร้านคนเยอะก็คือแบบว่ามีการแบบ
เออ น่ารักมาก ไม่แบบว่าอารมณ์เสียเออใช่คือแบบดูแล
มี ไม่เหวี่ยงไม่อะไรอย่างเงี้ยเออ ด้วยอากาศที่ร้อน
แต่
ลูกค้า
ขนาดนี้
หนูอะ
ถูกต้อง
หนูชอบกินชาเขียว
อ่า
หนูให้อันเนี้ย9
การให้กาสำหรับ
อันเนี้ยอร่อย
อืม
สายชาเขียวไง
เออแล้วหนูก็รู้สึกว่าขนมปัง charcoal มันหอม
อืม
เรารสชาติดีแล้วก็มีความแบบว่า
เก็บฝั่งนี้ค่ะเดี๋ยวเห็นคนเยอะ
เขาเรียกว่าอะไรมีความแบบว่า
เออ
ดีอ่ะมันกรอบมันหอมมันลงตัวชาเขียวไม่หวานเลี่ยนอ่ะ
อืม มันไม่ได้ เออมันไม่ได้หวานมากแต่
อืม
อืม
ฉันชอบอันนี้
โอเคคลิปหน้าเราจะไปไหนกันต่อก็ว่ากันนะคะที่นี่
ใช่
พาไปกันหรือเปล่า
ร้านนี้อยู่ไหนนะร้านนี้อยู่ที่
ต้องบอกถามพี่แต้มแหละเพราะว่านี่เจ้าถิ่น
วังหลังค่ะ
วังหลัง
วังหลังค่ะทางที่จะมาวัดระฆังนะคะตรงมาเลย
เปิดแมปดูแล้วกันแล้วก็เดินดูเพราะเราก็หลงเหมือนกั่น
ใช
ป้ายมันเขียนว่าซอยวัดวังสวนมังคุด
ใช่
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่
รู้แค่ว่ามาทางวัดระฆังอะ
อืม บายไปละ ไม่เป็นไรครับไม่เห็นหน้า
ไม่เดี๋ยวโดนจับได้ว่ามีหลายคน
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะข้างในมันคืออะไรอะครับเนยใช่ไหมครับ
เนยค่ะมันเป็นเนยแท้
อืม เนยแท้ขออนุญาตนะครับ
ได้ได้ แต่จริงๆไม่ค่อยอยากให้ติดเท่าไหร่อะ
ไม่ติด
ก็ตามตัวถูก
อ๋อ ไม่อยากให้ติดเดี๋ยวตามตัวถูก มีแฟนหลายคนเหรอครับ
ชิ้นนะคะ
อ๋อ
อย่าดัง ดังเกิน
อย่าติดคุณพี่
ติดได้แต่แขนเขา
เพราะว่าคุณพี่เขาบอกว่า
ไม่ได้สักอะไรไว้
เพราะคุณพี่มีแฟนหลายคน
จะดัง
เดี๋ยวสับสนเหรอ กฎหมายใหม่คุณพี่จะฟ้อง